สวัสดีค่ะ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับที่พักบนดอย เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณดาวตอนที่ไปเที่ยวกับครอบครัว เรื่องนี้เกิดเมื่อปี 2559 ตอนนั้นคุณดาวอายุได้ 30 ปี เธอทำงานอยู่ที่ออฟฟิศอยู่ในจังหวัดกรุงเทพ เมื่อช่วงปลายเดือนธันวา เป็นช่วงหน้าหนาว คุณดาวถือโอกาสนี้ใช้วันลาที่เหลืออยู่เพื่อที่จะไปเที่ยวพักผ่อนยาวกับครอบครัว กลับมาทำงานอีกทีก็หลังปีใหม่เลย ในวันหยุดยาวก่อนปีใหม่ คุณดาวมีแผนจะไปเที่ยวภาคเหนือกับครอบครัว การเดินทางจะเดินทางด้วยเครื่องบิน มีไปทั้งหมด 5 คน มีพ่อ แม่คุณดาว ลูกชาย และแฟนคุณดาว เมื่อถึงที่สนามบินของจังหวัดนั้น คุณดาวและครอบครัวเหมารถตู้ตลอดทริปการเดินทาง ครอบครัวคุณดาวได้นั่งรถตู้ไปยังที่พัก ทางขึ้นดอยเพื่อที่จะเข้าที่พัก ทางที่ไปที่พักจะเป็นทางคดเคี้ยวลาดชัน มีป้ายบอกทางเป็นระยะ สองข้างทางมีต้นไม้สวยตลอดทาง ไม่ค่อยมีรถสวนกันสักเท่าไหร่ ด้านบนดอยสวยงามมาก บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นและสงบ เมื่อถึงที่พัก ทางคุณดาวก็ทำเรื่องเช็คอินเข้าที่พัก ระหว่างรอเพื่อที่จะเข้าที่พัก คนอื่นๆก็เดินดูบรรยากาศรอบๆ แล้วก็ถ่ายรูปกัน เพราะบรรยากาศค่อนข้างจะดี เมื่อถึงเวลาเข้าที่พัก พนักงานก็เชิญเข้าที่พัก มีเบลบอยมาช่วยยกกระเป๋า คุณดาวจองบ้านพักไว้2หลัง หลังแรกจะเป็นพ่อแม่ของคุณดาว หลังที่2จะเป็นคุณดาวแฟนและลูก ลักษณะของที่พักเป็นบ้านไม้ ด้านหลังเป็นพื้นที่โล่ง มีดอกไม้เพียงเล็กน้อย ด้านหน้าเป็นโต๊ะนั่งพัก มีต้นไม้สวยงามมาก มองตรงไปจะเป็นวิวภูเขาที่สวย และมีต้นไม้ใหญ่อยู่ห่างจากที่พักพอสมควร จากนั้นก็ได้นั่งพักกันถ่ายรูปกับครอบครัว เมื่อถึงเวลาทานอาหารเย็น ครอบครัวคุณดาวได้นั่งรถตู้ที่เหมามาไปรับประทานที่ร้านอาหารที่อยู่ใกล้ๆกับที่พัก กว่าจะทานอาหารเสร็จก็เป็นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ก่อนที่คุณดาวจะเช็คบิล คุณดาวได้สั่งอาหารสำหรับกลับไปยังที่พักด้วย เผื่อกลางดึกจะมีใครหิว เมื่อจ่ายบิลกันเสร็จแล้วก็นั่งรถตู้กลับที่พัก ระหว่างทางที่นั่งมา ทางค่อนข้างที่จะมืดมาก มีไฟตามทางแต่บางดวงติดบ้างไม่ติดบ้าง เมื่อถึงที่พัก ทุกคนก็มานั่งคุยกันนั่งเล่นกันตรงโต๊ะหน้าที่พัก ช่วงนั้นเป็นเวลาประมาณ 3 ทุ่ม บรรยากาศตอนนั้นค่อนข้างที่จะเย็นและมีลมพัดตลอด มีเสียงสัตว์ร้องเป็นระยะ มีไฟสีส้มตามข้างทาง บรรยากาศตอนนั้นคือดีมาก ทุกคนนั่งคุยกันไปสักพักใหญ่ ก็ต่างคนต่างแยกย้ายเข้าที่พักเพื่อที่จะไปอาบน้ำและพักผ่อน พอถึงช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่ม คุณดาวก็มานั่งทำงานใน iPad ที่โต๊ะด้านหน้าที่พัก จากนั้นคุณดาวก็นั่งทำงานใน iPad ไปได้สักพัก คุณดาวได้ยินเสียงคนเดินมาข้างหลัง คุณดาวเริ่มรู้สึกกลัว เพราะตอนนั้นก็ไม่มีใครออกมานอกจากคุณดาว เสียงเดินนั้นใกล้คุณดาวเข้ามาทุกที คุณดาวรวบรวมความกล้าที่มีทั้งหมดในตัวเอง หันหลังไปมองทันที แต่ปรากฏว่าพอหันไปสิ่งที่เห็นกลายเป็นแฟนของคุณดาวนั่นเอง มานั่งทำอะไรอยู่คนเดียวตรงนี้ มันอันตรายนะรู้ไหม แฟนคุณดาวถาม คุณดาวก็บอกไปเลยว่า พอดีมานั่งทำงานสักพัก เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะเข้าแล้ว แฟนของคุณดาวก็ไปนั่งเก้าอี้ตรงข้ามกับคุณดาว เพื่อรอคุณดาวทำงาน พอคุณดาวทำงานเสร็จ แฟนของคุณดาวก็ชวนคุณดาวออกไปเดินเล่นบริเวณใกล้ๆที่พัก พอเดินออกจากที่พักมานิดนึงจะเป็นสวนดอกไม้ มีดวงไฟเล็กๆตามทาง แต่ระยะดวงไฟแต่ละดวงค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควร บางดวงติดบ้าง บางดวงไม่ติดบ้าง พอเดินไปถึงต้นไม้ใหญ่ต้นไม้หนึ่ง ซึ่งอยู่ห่างจากที่พักพอสมควร ตรงนั้นไม่มีดวงไฟแล้ว คุณดาวเริ่มรู้สึกกลัวเลยชวนแฟนเดินกลับที่พัก จากนั้นคุณดาวกับแฟนก็เดินกลับที่พักกัน ระหว่างทางคุณดาวได้ยินเสียงคนเดินตาม เดินไปสักพักคุณดาวรู้สึกเสียวสันหลังวาบ จนกระทั่งคุณดาวต้องหันกลับไปมอง แต่พอหันกลับไปมองกลับไม่เจออะไร คุณดาวเริ่มกลัว คุณดาวเริ่มจับมือแฟนเธอแน่น เหงื่อเต็มมือไปหมด จนแฟนคุณดาวสงสัยว่าคุณดาวเป็นอะไร เป็นอะไรหรือเปล่า คุณดาวบอกกับแฟนไปว่า เปล่าไม่เป็นอะไร รีบเดินกลับที่พักเถอะ พอคุณดาวเริ่มก้าวเดิน เสียงเดินนั้นก็เดินตามมาเรื่อยๆ เสียงเดินนั้นก็ใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ในขณะที่คุณดาวก็หันกลับไปมองดูเป็นระยะ ก็ไม่เจออะไรอยู่ดี ยิ่งเดินเร็ว เสียงเดินนั้นก็เร็วมากขึ้น เหมือนไม่ใช่แค่หนึ่งคนที่เดินตามมาด้วย เป็นเสียงเท้าหลายเท้ามากที่เดินตามมา ครั้งนี้คุณดาวรวบรวมความกล้าที่มีทั้งหมด หันกลับไปมอง แต่สิ่งที่เห็นกลับกลายเป็นเงาสีดำยืนอยู่ตรงต้นไม้นั้น แต่ก็ยังมีเสียงคนเดินตามมาไม่หยุด คุณดาวเริ่มสติแตกรีบวิ่งกลับที่พักทันที ทิ้งแฟนให้เดินตามอยู่อย่างนั้น แฟนคุณดาวเห็นอย่างนั้นวิ่งตามคุณดาวไปทันที เมื่อถึงหน้าที่พัก คุณดาวเล่าสิ่งที่เจอให้กับแฟนฟัง แฟนคุณดาวเชื่อในสิ่งที่คุณดาวเล่า เพราะคุณดาวเป็นคนที่มีเซนส์จะเห็นอะไรแบบนี้อยู่บ่อยครั้ง แฟนของคุณดาวบอกให้คุณดาวเข้าไปนอน พรุ่งนี้เช้าจะได้เก็บของกลับบ้าน คุณดาวกับแฟนก็เข้าไปนอน คุณดาวนอนไปได้สักพักใหญ่ก็ต้องสะดุ้งตื่น คุณดาวได้ยินเสียงคนเดินอยู่ด้านหน้าที่พัก และเดินอยู่ด้านหลังที่พัก ตรงที่คุณดาวนอนตรงกับหน้าต่าง ซึ่งสามารถมองออกไปข้างนอกได้ คุณดาวกลับไปเผลอหันไปมองตรงหน้าต่าง เห็นเป็นเงาดำๆเดินอยู่หน้าที่พักเดินวนไปวนมา คุณดาวทำได้เพียงแค่นอนคลุมโปงและสวดมนต์ คืนนั้นทั้งคืนคุณดาวไม่ได้นอนเลย พอตอนเช้าคุณดาวก็ไปถามพนักงานว่าที่นี่มีอะไรหรือเปล่า พนักงานก็ตอบว่าที่นี่ไม่มีอะไรครับ ตั้งแต่ก่อสร้างมาก็ไม่มีใครตายนะครับ คุณดาวถามพนักงานอีกว่าต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นเป็นของที่พักหรือเปล่า พนักงานบอกว่าตรงต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นมันสุดเขตกับพื้นที่รีสอร์ทแล้วนะครับพี่ เลยจากตรงนั้นไปอีกไกลมาก เป็นพื้นที่ชายแดนครับ ไกลจากต้นไม้ไปพอสมควร เห็นคนเก่าคนแก่เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนั้นเคยเป็นพื้นที่ทำสงครามมาก่อน คุณดาวคิดเอาเองว่าอาจจะเป็นดวงวิญญาณตรงนั้นมาขอส่วนบุญหรือเปล่า เพราะก่อนที่คุณดาวจะมาเที่ยวคุณดาวได้ทำบุญลงทาน ร่วมสร้างโบสถ์ และถือศีลในวันพระ จากนั้นคุณดาวชวนแฟนและครอบครัวไปทำบุญที่วัดก่อนกลับ เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่รับฟังกันมาถึงตอนนี้ ยังไงรบกวนเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป